สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับไลฟ์สไตล์ด้วยวันนี้เช้าแล้ว เตรียมตัว จะไปเที่ยวไหนกัน <laughs> แก่นมะกรูดครับวันนี้ไปแก่นมะกรูดกันนะครับ ไปแข่งกีฬา ปั่นจักรยานลูกชายครับวันนี้เอาละ เดี๋ยวเรากินกาแฟกันเสร็จ เราก็จะออกเดินทางกันนะครับ ก่อนออกเดินทางก็ต้อง อัญเชิญหลวงพ่อนะครับ
เออของลูกอ่ะ
ที่ปกปักรักษาของเรานะครับ ก็มีกี่องค์เราก็
มีสองห่อ
อาราธนาท่านไปนะครับ
โอบ
เอออมหน่อยอมหน่อยข้างบนข้างบน
ลืมตาหน่อยทีละ
เออสองมือสองมือเออ
เดี๋ยวแฟนก็โทรมาด่าอ่านเข้ากูว่าหนึ่งในสิบนะถ้าหนึ่งกับหนึ่งในสิบกลับมาหมูกระทะชุด จัดไป
เบียร์สักลังนะ
โอ้ย
นี่ครับนี่ครับ มาส่งมาส่งเตรียมตัวออกเดินทางกัน
มาไปไอ้หนูอันนี้คือรถก่อน
ได้เลย
เดินทางดีๆนะคะ
นี่ครับคันนี้ครับที่จะใช้ออกเดินทาง แกรนด์แอดเวนเจอร์ครับ
มีผ้าคลุมแป๊วเปล่า วันนี้เขามานะ
Goodbye
ไม่รู้ เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยจำโอ้โหนี่ก็
ต้องเก็บทุกช็อต
ไหนเก็บทันเลยอะ
ใช่ใช่เก็บทุกช็อต ท้ายเอาสายนี่รัดเอา มันต้องขึ้นรัดแบบที่พ่อรัดอ่ะ สอดขึ้นไป เออ นั่นแหละแล้วทีนี้เอาตัวนั้นแปะลงมากดทับปั๊บ ก่อนไปก็แวะเอาขนมมาฝากยาย
ค้างไปค้างกัน
ขอสิ่งขอพร
ไปจองอันนี้ไว้มันมีลดราคาไงก็เลยว่าเออเราได้พักด้วยพาเขาไปบอกเดี๋ยวแม่ต้องไปหายายก่อน ไม่ไม่ไม่ที่อุทัยไปแข่งไม่ได้ไปแล้วเนี่ย ดีแล้ว
ไหนนะขอสิ่งขอพรยายยังไม่ให้ล้มไม่ให้ยางรั่วลงเข่าด้วยแม่เที่ยวเนี้ย
เออทำดีๆนะลูกนะ ดูหน้าดูหลัง
ลงเข่าก็ต้องเบรก เขาแก่นมะกรูดแม่ลงเนิน
ระดับผมแล้วไม่มีคำว่าพลาด
นี่ ยายเสร็จเรียบร้อยขนมให้ยายเสร็จเรียบร้อยครับเราก็เดินทางจากอำเภอวิเศษมุ่งหน้าสู่อำเภอศรีประจันครับผมแล้วก็ผ่านมาทางเส้นบึงฉวากครับผม ผ่านบึงฉวากมาสักหน่อยนะครับ เราก็จะเห็นป้ายหันคานะครับก็มีป้ายแรกเป็นหันคาเลี้ยวซ้ายเราก็จะไม่เลี้ยวซ้ายครับก็จะตรงมาอีกจน มาถึงเห็นหันคาทางแยกที่สามไฟแดงครับเราก็จะเลี้ยวเข้ามาอำเภอหันคาแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆครับผม ก็จะเห็น ป้ายบ้านไร่ครับก็ตรงมาตามป้ายเลยแล้วก็จะมาถึงบ้านไร่นี่ครับคือบรรยากาศของบ้านไร่ครับผม ก่อนที่จะเข้าบ้านไร่ครับก็จะเป็นเส้นทางประมาณนี้ หลังจากนั้นก็ถึงที่สถานที่จัดงานครับผมเป็นการปั่นเสือพิชิตดอยครับผมก็นี่ครับ มาดูเส้นทางจักรยานกันเลยโดยให้ความรู้กับ น้องข้าวเปลือกโดยพี่ชมพู่ครับผม
เป็นจุดพรมแดงคือไฮไลท์เป็นลักษณะนี้เลยค่ะ จริงๆมันต้องเป็นสีนี้ทำไมน้องเขาปริ้นผิดเหรอ
เขาปริ้นปริ้นมาไม่เป็นไร
เนี่ย
เนี่ย
อ๋อเป็นสีแดง
ของเราครับเนี่ยสิบสามโลถึงแล้วขับไปดูดิถ่ายสวยมาก
นิดเดียวเนี่ยเนี่ยอยู่ฟากเขาเนี่ย
ศอกเลย ตรงนี้
ขึ้นไปดูได้แต่มันจะ
ชันมาก
แล้วไอ้ตรงนี้เราปั่นไปถึงไหนแล้วมันถึงจะโค้งไปทางนี้ครับต้องขึ้นเขา
ขึ้นเขานี่ครับขึ้นขึ้นตรงนี้ขึ้นไปเนี่ย
มันจะจุด
นี่คือเราตรงไปจากหน้าเทศบาลนี่เลี้ยวขวาไปทางนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
เลี้ยวขวาแล้วก็ตรงไป
ครับ
ใช่
ก็ผ่านผ่านจุดนี้จุดนี้มาจะถึงถึงตรงนี้เส้นชัยจะอยู่ตรงนี้
ปั่นขาหลุด
อยู่ข้างบน
ปั่นไม่ขาไม่หลุดจะมาขาหลุดยังไง
สวยถ้าคนไม่เคยมาถือว่าสวยแหละทาง
ครับ ได้ครับ ปั่นเสือพิชิต มรดกห้วยขาแข้ง
อ๋อขึ้นลงคนละทาง
อ่าไม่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 กลับทางเดิม
ไม่น่าเบื่อ
ระยะทางเบ็ดเสร็จมันอยู่ที่
สามสิบเจ็ดโลครับ
สามสิบเจ็ดแต่คงจะเอาการน่าดู
ก็ไม่ธรรมดาครับ
โอ้วันนั้นขนาดนั้นโอ้โหยังหนักเลยนะ ปั่นแบบอย่างน้อยต้องขึ้นเขาขึ้นอะไรด้วยใช้เวลา นาน
เราจะโลแล้วไปปล่อยอบตบ้านไร่เนี่ยครับไปปล่อยจริงๆอ่ะเพราะว่าตรงนี้มันชุมชนเอาโลไปก่อน
แล้วขาดลงนี่มันชัน
ก็ชันครับชันหักศอกหลายหัก แต่เราก็จะวางคนไว้โบกธงบอกโบกธงถ้าไม่โบกธงผมว่าเลยโค้งแน่นอน
ใช่เลยผมว่าเลย
เลยครับ
ต้องเลยเนี่ยดูทางแล้วโอ้โหคดเคี้ยวน่าดู
มีกู้ภัยมีพนักมี
สตาฟ
สตาฟของเราโบกธงทุกโค้งหักศอก สนุกครับเส้นเนี้ยสนุกสนุก
ปั่นสนุกเลยแหละ สามสิบเจ็ดโลล่อเป็นชั่วโมงแล้ว
ลงตลอด
อ่ามันขึ้นสูงสุดก็ตรงศาลาสองเนี่ยครับเนี่ยจุดชมไอจุดไอ
จุดเส้นชัย
เส้นชัยเราอยู่ตรงนี้ทีนี้มันก็จะเริ่มลง เริ่มลง มันจะชันสุดตรงนี้แหละ
ถ้าจากตรงนั้นสูงจากน้ำทะเลก็น่าจะพัน พันสามได้นะ เพราะว่าตรงจุดชมวิวเนี่ยตรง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 จุดชมวิวเนี่ยมันหกร้อยห้าสิบอ่ะแต่ทีนี้คือมันสูงไปอีก แค่จุดชมวิวของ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 ไฮไลท์ตรง
ถ้าเป็นเมตร
อะตรงนี้หกร้อยห้าสิบนะสูงจากระดับน้ำทะเลหกร้อยห้าสิบทีนี้ถ้าตรงนี้ก็คือน่าจะประมาณพันพันสาม
เอาละครับหลังจากที่เรารู้เส้นทาง คร่าวๆแล้วครับโดยพี่ชมพู่นะครับต้องขอบคุณพี่ชมพู่อย่างมากเลยที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเส้นทางการปั่นนะครับในวันพรุ่งนี้ครับคือวันที่หกธันวาคมสองห้าหกสามนะครับ ก็ ขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับ ความรู้ที่ให้แก่น้องข้าวเปลือกวันนี้ ได้อย่างละเอียดนะครับ แต่ยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องไปศึกษาเส้นทางอีกหนึ่งรอบครับเพราะว่ามันเป็นเส้นทางขึ้นเขาและลงเขานะครับ ก็ ก่อนที่จะไปเราก็เลือกดูผลิตภัณฑ์สินค้าก็มีพวกอุปกรณ์ ปั่นแล้วก็มีชุดกีฬาการปั่นนะครับก็มีติดมือติดไม้มาเล็กๆน้อยๆครับพอพอพอได้อยู่บูธยังมาไม่เต็มที่เท่าไหร่เพราะว่าเรามาถึงก็ประมาณตอนช่วงสักบ่ายสองนะครับบ่ายสอง บ่ายสองบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งนะครับถึงประมาณบ่ายสองก็เดินดูบูธมีสองบูธสองบูธสามบูธนะครับ ก็ขอบคุณพี่ชมพู่เป็นอย่างมากนะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเส้นทางครับผมเดี๋ยวเราจะไปศึกษาเส้นทาง แล้วก็ไปดูเส้นทางของจริงกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากทุกท่านนะครับเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับ น้องข้าวเปลือกด้วยนะครับแล้วก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่าน กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับทางช่อง YouTube ไลฟ์สไตล์ นายอ้วนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมจนจบคลิปขอบคุณครับ